แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้จุงยังคงเล่น Rack M อยู่ในตอนนี้ครับถ้าเกิดว่าบอกว่าเกมมันร้างเนี่ยขนาดนั้นไหม จุงเติมเกมนี้ไปสักประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมว่าน่าจะแสนผมว่าน่าจะแสนแล้วครับ
สวั <laughs> สดีครับวันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับจุงนะครับผมเดี๋ยวให้จุงแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
สวัสดีครับผมจุงนะครับจากช่องจุงโกะนะครับตอนนี้ก็ทำไกด์อยู่ที่เพจจุงโกะแล้วก็มีอัปโหลดคลิปเกี่ยวกับไกด์ต่างๆของ Ragnarok Mobile นะครับอยู่ที่ช่อง YouTube จุงโกะด้วยครับผม
ซึ่งจุงนะครับก็เป็นสตรีมเมอร์นะครับแล้วก็คนทำไกด์นะครับผมเกม Ragnarok M นะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะคนเดียวแล้วนะครับของ Rack M ในตอนนี้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกับจุงครับในเรื่องของสถานการณ์ Ragnarok M ในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับอะไรครับที่ทำให้จุงเนี่ยเริ่มเล่น Ragnarok M ครับในตอนแรกครับผม
ก็ส่วนตัวเป็นคนที่แบบเล่นเกมมือถือมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วหลายๆแนวแล้วก็แบบได้ยินว่ามีแบบ
นะฮะ
Ragnarok จะมาเปิดซึ่งเราก็รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงมานานก็เลยแบบว่าอยากลองเล่นก็เลยแบบไปเล่นตั้งแต่ closed beta เลยครับ
ซึ่งตอนจะเปิดเนี่ยกระแสมันฮือฮามากเลยเนาะ
ใช่ใช่แล้วเพื่อนรอบตัวก็แบบโหลดชวนกันมาเล่น เยอะมาก
แล้วจุงเนี่ยได้เล่น Ragnarok มาก่อนไหมครับหรือว่ามาเริ่มที่ Rack M เลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่น Rack M เนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่เคยติดมาจาก Ragnarok PC มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถามว่าเคยเล่นไหมคือผมเคยตอนแบบป.5 อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเล่นแบบแค่แบบนิดเดียวจริงๆแบบเพื่อนเพื่อนข้างบ้านชวนเล่นแล้วก็แบบไม่ค่อยเข้าใจด้วยตอนนั้นเล่นแล้วไม่ค่อยเข้าใจก็เลยแบบก็เหมือนมาเริ่มที่ แร็ค M นั่นแหละครับ
ก็คือว่าเคยเล่นแหละแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้จริงจังอะไร
เคยแบบผ่านๆตามาใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งมาสตาร์ทจริงๆจังๆตอน Rack M นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วจุงเนี่ยครับเล่น Rack M มาเนี่ยครับจุงได้อะไรจาก Rack M บ้างครับ
ก็เยอะนะครับแบบได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างนี้
ก็คือเป็นเพื่อนๆในเกมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนๆที่ชวนเล่นกันตอนแรกอะไรอย่างนี้แหละฮะ
ตอนนี้ก็ <laughs> หายไปหมดแล้ว
<laughs> อ๋อคือเขาไม่ได้เล่นในตอนนี้แต่คือตอนนั้นก็เล่นใช่ไหมฮะ
ตอนเล็กๆก็เล่นด้วยกันตลอดแล้วก็ค่อยๆหายไปอะไรอย่างนี้
โอเคครับแล้วตอนที่จุงเคยติดเกมนี้หนักที่สุดเนี่ยเล่นมันเยอะที่สุดขนาดไหนครับ
ก็ถึงแบบ6 โมงเช้าทุกวัน
โอ้แล้วเริ่มเล่นตั้งแต่กี่โมงอะ
อะไรประมาณนั้น 2 ทุ่มอะไรเงี้ย
อุ้ยถ้างั้นก็เหมือนกับเล่นวันหนึ่งก็สัก10ชั่วโมงได้โอ้โหถือว่า
ครึ่งวันอะไรเงี้ย
เยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวข้อต่อไปนี้หลายๆคนน่าจะอยากทราบนะเห็นจุงเล่นเกมนี้เยอะขนาดนี้นะครับจุงเติมเกมนี้ไปสักประมาณเท่าไหร่ครับพอจะบอกคร่าวๆได้ไหม
จริงๆผมก็แบบไม่ได้นั่งนับ
ไม่เคยนั่งนับจริงๆก็คือเยอะเยอะแหละเนาะ
ย้อนไปดูในคลิปอะไรอย่างเงี้ยได้ เยอะอยู่เยอะอยู่พอสมควร
ประมาณหลักได้ไหมสักหลัก
ผมว่าน่าจะแสนผมว่าน่าจะแสนแล้วครับ
<laughs> ถือว่าเยอะนะฮะเนี่ยเนื่องจากตอนนี้นะครับผมก็เกม Rack M นะครับก็ได้เปิดให้บริการมาเกือบ2ปีแล้วนะครับผมบวกกับว่ามีเกมใหม่ๆเข้ามาเปิดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้สมาชิกคนในเกมตอนนี้อาจจะมีคนเล่นเนี่ยน้อยลงไปบ้างนะครับซึ่งจุงก็น่าจะรู้ข้อนี้ดีนะครับผมแล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้จุงยังคงเล่น
ครับผม
Rack M อยู่ในตอนนี้ครับ
จริงๆก็หลายปัจจัยครับก็อย่างแบบคนที่เล่นด้วยกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือเพื่อนๆในกิลด์อะไรอย่างนี้ก็ยังคงเล่นกันอยู่
ใช่ เล่นกันอยู่ครับแล้วก็ระบบในเกมด้วยแบบผม หลังๆมานี่ผมชอบแบบ PVP อะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้เราแบบมีเป้าหมายพัฒนาต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แต่คือเกม Ragnarok M เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถึงแม้มันจะเปิดมานานแล้วมันก็ยังมีกิจกรรมอัปเดตอยู่เรื่อยๆเพราะจุงก็ยังเป็นคนทำไกด์อะไรตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับก็คือสรุปคือปัจจัยหลักเนี่ยก็คือจุงเล่นอยู่กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนยังคงเล่นกันอยู่ในกิลด์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ครับผม ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ครับจุงคิดว่าสถานการณ์ Ragnarok M ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับในความคิดจุง
ผมว่ามันก็เรื่อยๆนะครับมัน
อืม
ไม่ได้แบบว้าวหรืออะไรเหมือนตอนแรกๆมันก็เป็นแบบช่วงที่แบบวนลูปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ถ้าเกิดว่าบอกว่าเกมมันร้างเนี่ยขนาดนั้นไหม
ไม่ครับคือ
ไม่ใช่ไหม
หลายๆคนอาจจะเห็นว่าแบบคนไทยแบบขาย ID บ้างเลิกเล่นไปบ้างแต่ว่าคือมันแบบเป็นเซิร์ฟ
ครับ
SEA อย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบชาวต่างชาติเยอะอยู่เพราะว่าผมืก็แบบได้รู้จักกับคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ต่างชาติอ ม อ๋อเวลามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีคนเดินอะไรอย่างงี้อยู่ค่อนข้างเยอะใช่ไหม
มีอยู่มีอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อเพราะว่า Ragnarok M เนี่ยเขาเปิดเป็นเซิร์ฟ SEA นะครับ Southeast Asia มันก็จะมีหลายประเทศที่ได้เล่นอยู่นะครับสรุปโดยรวมคือตอนนี้เกมยังไม่ได้คนน้อยเนาะ
ใช่ ไม่น้อยครับเพราะว่าบอสนี่ก็แย่งกันทุกแนว <chuckles>
อืม โอ้นี่คือแนว Ragnarok M ของเซิร์ฟ Eternal Love เนี่ยมีเป็น100 Channel ไหมยังมี100 Channel อยู่ซึ่งก็ยังแย่งบอสกันทุกแนวอยู่นะครับผมสถานการณ์เกมตอนนี้ไม่ได้แย่อย่างที่หลายๆคนเข้าใจใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจากที่หลายๆคนเนี่ยครับมีคนไทยหลายๆคนที่ว่าขาย ID บ้างดูเหมือนเลิกเล่นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจุงคิดว่าอะไรที่เป็นปัญหาของ Ragnarok M ในตอนนี้ครับ
ปัญหาเหรอครับก็ ผมว่าที่แบบคนขายไปส่วนหนึ่งก็อาจจะอิ่มตัวด้วยครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปัญหาอะไรอาจจะยังมีแบบพวกเรื่องบั๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมยังมีบั๊กบ้างอยู่บ้างใช่ไหม
ที่แบบ มีอยู่ บางอันก็แบบไม่แก้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เป็นระยะเวลานานๆแล้วอะไรเงี้ย
บวกกับว่าสไตล์การเล่นเกมเก็บเลเวลของคนไทยเราจะค่อนข้างแบบเล่นกันแบบเล่นเร็วเบื่อเร็วอะไรประมาณนี้ด้วย
อาอาจจะใช่ครับ
แต่ว่าชาวต่างชาติเขาก็ยังเล่นกันอยู่อย่างที่บอกนะครับ
ใช่ครับ
จุงก็เลยคิดว่าปัญหาบางอย่างเนี่ยก็น่าจะมาจากการอิ่มตัวของการเล่นด้วยแล้วก็
ก็
อาจจะมีปัญหาของทางทีมงานบ้างที่บั๊กไม่แก้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าจุงบอกทีมงานได้สักหนึ่งอย่างนะครับว่าให้เขาแก้ตรงนี้ทีอะไรเนี่ยครับผมจุงอยากจะบอกอะไรกับทีมงานครับ
แก้ rate กาชาแก้ rate กาชาด้วยครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> โอ้เรื่องนี้ที่ปัญหาใหญ่
ก็จริงๆก็อยากให้แก้บั๊กครับเพราะว่าบั๊กในเกมบางอย่างก็แบบทำให้บางอาชีพอะไรเงี้ยแบบเสียผลประโยชน์ยกตัวอย่างได้ไหม
อืม ได้ลองสักหนึ่งอย่าง
อย่างแบบว่า genetic อะไรเงี้ยครับคือเป็นอาชีพที่แบบมี skill ในการแบบทำลายของผู้ต่อสู้ได้แต่ว่าคือมันมีบั๊กที่แบบทุกคนสามารถป้องกันตรงนี้ได้มันก็เลยทำให้แบบอาชีพนี้ดูแบบไม่
อืมครับ ไม่มีประโยชน์ในตรงนี้
แล้วก็มันบั๊กมาแบบ
นานแล้ว
น่าจะแบบเกือบเกือบปีแล้ว
โอ้โหก็ถือว่ามันเป็นบั๊กแหละครับก็คือปัญหาที่จูบอกว่ามันเป็นบั๊กก็คือบางอย่างมันก็ยาวนานมาแล้วแต่ก็ไม่แก้สักทีอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็คือสรุปคือว่าอยากให้ทีมงานอยากจะให้แก้บั๊กให้เด็ดขาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดบอกทีมงานได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วทางฝั่งผู้ชมล่ะครับถ้าเกิดว่าคุณบอกทีมงานได้ว่าอยากให้เขาแก้ปัญหาสักหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับจะให้แก้อะไรครับแล้วคุณคิดว่าปัญหาของเกมมันคืออะไรในตอนนี้ครับผมยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคำถามสุดท้ายแล้วครับจุง นะครับนอกเหนือจากเวลาที่จุงทำคลิปไกด์หรือว่า
ใช่ครับ
stream อะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลาว่างจุงชอบทำอะไรบ้างครับ
อืม ปกติถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็หาอะไรดูตาม YouTube อะครับแต่ถ้าแบบเป็นกิจกรรมเงี้ยผมบางทีผมจะออกไปเต้นบ้างครับ
อ๋อเพราะว่าเห็นจุงเป็นคนแบบว่าชอบแบบว่าเต้นอะไรอย่างงี้กับเพื่อนๆ
ใช่เมื่อก่อนก่อนมาทำช่องก็คือแบบไป เต้นกับเพื่อนไปแข่งอะไรเงี้ยครับ
มีช่องมีอะไรอย่างงี้ไหมช่องทางติดตามชื่อทีมอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแต่ก็คือไปแข่งตามอะไรอย่างงี้อืมโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องจุงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้จุงฝากผลงานหน่อยครับผม
ใช่ ครับ ครับผมก็จุงโกะนะครับผมก็มีทั้งช่อง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
สุดท้ายนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับผมสำหรับ True Digital Park นะครับผมที่อำนวยความสะดวกให้เรามาใช้สถานที่ในวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้องจุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า